รู้ไหมครับถ้าที่ผมให้ไปทําแล้วหัวเข่ามันแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยตัวเนี้ยมาลดน้ําตาลสะสมได้ด้วยนะครับห้ามาลดได้ไงยังจําท่าพวกนี้ได้ใช่ไหมครับที่ให้กระดกปลายเท้าแล้วก็เกรงเข่าเนี่ยอันเนี้ยแค่ทําแค่นี้ครับกล้ามเนื้อตรงชุดตรงเนี้ยมันเป็นมัดใหญ่มันก็ได้ขยับแล้วครับถ้าสมมุติเราเกรงปึ๊บปล่อยขึ้น ลงขึ้นลงอย่างนี้ครับเนี่ยแค่นี้เองร่างกายมันก็จะเอาน้ําตาลนะครับมามาเลี้ยงแถวๆตรงนี้ฮะแล้วก็มันจะเกิดการใช้งานเพิ่มครับคราวนี้น้าตาลสะสมมันลดเบาหวานมันก็ดีขึ้นนะครับวิธีทําก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับยกขึ้นพร้อมกระดกเข้าด้วยครับเก็งให้แข็งอึ๊บเราก็ปล่อยเลยครับหนึ่งสองสามคราวนี้ไม่ต้องนับนะครับทําไปเรื่อยๆเลยครับเวลาว่างนั่นแหละตอนกินข้าวตอนนั่งเล่นตอนนั่งคุยถ้าสมมติมันไม่ได้ดูน่าเกียดเกินไปทำเลยครับยกไปเรื่อย เราก็เล่นทั้ง2ด้านนั่นแหละอย่าลืมกระดกปลายเท้าแล้วก็เก่งตอนยกขึ้นด้วยนะครับเร็วช้าก็ช่างมันเถอะอ่าโอเคครับเท่านี้เข่าก็จะแข็งแรงด้วยแล้วก็น้ําตาลสะสมเบาหวานก็จะดีขึ้นด้วยแต่ถ้าสมมติมาดูแบบไม่ค่อยอดีแบบน่าเกียดนะครับในที่สาธารณะเนี่ยเราก็ใช้การขยินกน่องเอาได้อย่างเช่นอย่างเงี้ยง่ายนิดเดียวเองเนาะโอเคยังไงก็ลองขยับ เพิ่มแบบนี้กันดูนะครับเราก็จะได้ทั้งสุขภาพได้กล้ามเนื้อเข่าแล้วก็ได้เบาหวานด้วยโอเควันนี้ผมอมอนนนไปก่อนสวัสดีครับ